หกโมงเช้าแล้ว เจ็ดโมงตรงยังดูงงงยังมงเท่งมงเดินงงเป็นไก่แปดโมงเช้าแล้ว เอาสิบโมงตรงไปแล้ว บอกตัวเองยังทันยังทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบต้องร้อนไอ้น้องใจเย็น กระเป๋าน่าจะอยู่ในรถและนี่ลืมกุญแจมันจะไปได้ไงดอกไม้เอาไปวางที่ไหนเดี๋ยวได้งอนกันตายนะอย่ามัวอ่อยอิง น้องก็นัดไว้น้องก็นัดไว้ย้ำย้ำแล้วนี่นา อย่ามัวนอนเพลินก็ไปตามนัดไปตามสัญญาอย่าใจร้อนนะวีนะวีแล้วนี่มันอยู่ในรองเท้าละจ้าก็เมื่อคืนถอดไว้ตรงนี้นะคะเอาแล้วมันอยู่ไหนละจ้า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  หกโมงเช้าแล้ว เจ็ดโมงตรงยังดูงงงยังมงเทงมงเดินงงเป็นไก่แปดโมงเช้าแล้ว เอาสิบโมงตรงไปแล้ว